ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเราตามกันต่อนะคะ กรณีที่มีนักแสดงไปแจ้งความบอกว่าถูกดารารุ่นใหญ่ทำร้ายร่างกายก็คือตบหน้านะคะ มีคลิปออกมาแล้วเมื่อวานนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่โซลเกาหลีใต้ที่ห้างของโซลนะคะ ปรากฏว่ามีข้อมูลมาจากอีกคนนึงค่ะ เป็นครีเอทีฟนะคะเขาบอกว่าเขาเคยถูกดารารุ่นใหญ่คนเดียวกัน ที่กำลังเป็นข่าวเนี่ยตบกลางห้างเช่นเดียวกัน โดยผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะคะเล่าประสบการณ์ให้ฟังบอกว่าโดนดาราตบกลางห้าง เขียนไว้แบบนี้นะคะ บอกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นทำงานเป็นครีเอทีฟที่บริษัทอีเวนต์แห่งหนึ่ง ที่ห้างดังย่านบางนา แล้วก็เชิญดารารุ่นใหญ่มางาน ซึ่งเจ้าของโพสต์เขาบอกว่าก็ไปดูแลดาราคนนี้นะคะ เช้าวันงานเจ้าของโพสต์บอกว่าไปเคลียร์ที่จอดรถห้างที่ดีที่สุด ติดประตูห้าง ติดทางเข้าไปห้องสแตนบายของศิลปิน แต่พอดาราคนนี้มาถึงปฏิเสธไปห้องสแตนบายบอกว่าจะขอไปที่หน้างานเลย ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่ถึงเวลาเริ่มงาน เขาก็เลยพาเดินนำไปยังบริเวณที่จัดงานนะคะ แล้วก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น คือระหว่างเดินเดินจู่ๆก็เหมือนมีอะไรมากระแทกหลังดังพัว แล้วเขาบอกแรงมากดังมาก และเจ็บมากๆ หันไปถึงได้รู้ว่าดาราคนนี้ใช้มือตบหลังเราทำไม แล้วพูดเสียงดังมากทำไมถึงเดินไกลขนาดนี้เดินไกลมาก คนก็หันมามองกันหมดนะคะ ตอนนั้นเขาบอกตั้งสติแล้วก็พากลับไปที่งานต่อ ดูแลเขาจนจบงาน อันนี้เรื่องนานมาแล้วแต่ว่าพอมีประเด็นเรื่องนี้เกิดขึ้นมาก็เลยมาโพสต์นะคะ เขาบอกอายก็อายเหนื่อยก็เหนื่อยความรู้สึกก็เสียทำได้แค่ปลอบตัวเองว่าไม่เป็นไร ทุกวันนี้รู้สึกผิดกับตัวเอง ว่าทำไมถึงยอมให้คนอื่นมาทำร้ายร่างกายแบบนั้น แล้วยิ่งเป็นที่สาธารณะด้วยยิ่งไม่ควรเลย ผู้โพสต์ก็บอกด้วยว่าพออ่านข่าวดารารุ่นใหญ่ตบดารารุ่นน้อง แล้วนึกถึงสิ่งที่ตัวเองเจอ ต่างกันตรงที่ดารารุ่นน้องคนนี้กล้าที่จะพูด กล้าที่จะบอกทนายความ ส่วนความคืบหน้ากรณีของดารารุ่นน้อง ที่ระบุว่าถูกดารารุ่นพี่ตบหน้าที่ห้างในเกาหลีใต้นะคะ คาดว่ากลางสัปดาห์นี้อาจจะมีการชี้แจงอีกครั้งค่ะ ส่วนเมื่อคืนนี้ทางนักแสดงรุ่นน้องเนี่ยมาเปิดใจในคลับเฮาส์นะคะ ก็ระบุเพียงสั้นๆ บอกว่าเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีเรื่องชู้สาวอย่างแน่นอนค่ะ หลังเกิดเหตุไม่ไปกินข้าวกับนักแสดงรุ่นใหญ่อีกเลย แล้วระบุว่าเรื่องที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าดารารุ่นพี่จะเป็นคนไม่ดีไปทั้งหมด ส่วนดีก็มี แล้วไม่อยากให้สังคมไปบูลลี่นักแสดงรุ่นพี่ค่ะ